ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับท่านอาจารย์ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน Open House ของเรานะครับ อาจารย์จุลินีปั้นสังนะครับ เป็นครูชำนาญการพิเศษคอมพิวเตอร์จากโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีครับผมสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าอันนี้อาจารย์มาครับเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับผม
มาเป็นครั้งที่3แล้วค่ะ
โอ้เป็นครั้งที่3แล้วครับ แล้วก็ รู้สึกยังไงบ้างครับกับครั้งนี้
รู้สึกกับครั้งนี้คือเปลี่ยนแปลงเยอะและโปรแกรมที่เขียนก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วก็ ประยุกต์ใช้ได้กับงานชีวิตประจำวันเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ มาแล้วก็ได้ไอทีที่ใหม่ๆนะคะอย่างน้อยก็ เป็นครูเนี่ยพานักเรียนมาแข่งแต่ครูก็ได้ความรู้กลับไปด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้ครับ แล้วก็
อยากถามอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ไม่ได้มา Open House ปีนี้บ้างครับ
ค่ะก็ฝากถึงคุณครูและก็นักเรียนนะคะถ้ายังไงก็เชิญชวนให้มา Open House นะคะก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับไอทีที่ทันสมัยนะคะแล้วก็นักเรียนก็ได้มาเป็นเวทีการแข่งขันของนักเรียนซึ่งจะนำไปสู่ไอทีในต่อไปที่ก้าวหน้าขึ้นไป
ขอบคุณมากครับ